พระธรรมเอเสเคียล บทที่ ยี่สิบเจ็ด พระดำรัสจากองค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงคร่ำครวญเกี่ยวกับเมืองไทระ จงกล่าวแก่ไทระซึ่งตั้งอยู่ที่ทางออกสู่ทะเล นครวานิชแห่งชนชาติทั้งหลายตามแผ่นดินชายฝั่งว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า ไทระเอ๋ย เจ้ากล่าวว่า เรางามพร้อม เจ้าขยายอาณาจักรออกไปในท้องทะเล เหล่าผู้สร้างเจ้าทำให้เจ้างามสมบูรณ์แบบ เจ้าเปรียบเหมือนเรือใหญ่ลำหนึ่ง ไม้กระดานทั้งสิ้นของเจ้า ได้จากต้นสนแห่งเสนี เขานำไม้สนซีดามาจากเลบานอน เพื่อทำเป็นเสากระโดงให้เจ้า พวกเขาทำกรรเชียงของเจ้า จากไม้โอ๊กแห่งบาชาน ทำดาดฟ้าเรือของเจ้า ด้วยไม้สนไซเปรสจากชายฝั่งทะเลไซปรัส แล้วฝังด้วยงาช้าง ใบเรือของเจ้าทำด้วยผ้าลินินปักจากอียิปต์ และใช้เป็นธงของเจ้าด้วย กันศาสตร์ของเจ้าเป็นผ้าสีน้ำเงินและสีม่วง จากชายฝั่งแห่งเอลิชา ชาวไซดอนและชาวอารวัตเป็นฝีพายให้เจ้า ไทระเอ๋ย ผู้เชี่ยวชาญการเดินเรือมาเป็นลูกเรือให้เจ้า ช่างผู้ชำนาญจากเมืองเกบาลอยู่ประจำเรือ มาเป็นช่างประจำคอยดูแลรักษาเรือของเจ้า เรือเดินทะเลทั้งสิ้น พร้อมลูกเรือ มาค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้ากับเจ้า ชาวเปอร์เซีย ชาวลิเดีย และชาวพูด เป็นทหารในกองทัพของเจ้า เขาแขวนโล่และหมวกเกราะที่กำแพงของเจ้า ทำให้เจ้า ดูงามสง่า ชาวอารวัตและชาวเฮเลก ประจำการที่กำแพงของเจ้าทุกด้าน ชาวกัมมาด อยู่ในหอรบของเจ้า พวกเขาแขวนโล่ไว้รอบกำแพงของเจ้า ทำให้เจ้าสง่างามสมบูรณ์แบบ ชาวทราชิตไปมาค้าขายกับเจ้า เพราะเจ้ามีสินค้ามากมายหลายชนิด เขานำเงิน เหล็ก ดีบุก และตะกั่วมาแลกกับสินค้าของเจ้า ชาวกรีก ชาวทูบาล และชาวเมเชก ค้าขายกับเจ้า เขาเอาทาสและเครื่องทองสำริด มาแลกกับผลิตผลของเจ้า ชาวเบตโทการมาเอาม้าม้าศึก และล่อมาแลกกับสินค้าของเจ้า ชาวโรด ค้าขายกับเจ้า ดินแดนชายฝั่งทะเลทั้งหลายเป็นลูกค้าของเจ้า พวกเขานำงาช้างและไม้มะเกลือมาเป็นค่าสินค้า ชาวอารัมติดต่อค้าขายกับเจ้าพระเจ้ามีสินค้าหลากชนิด เขานำพลอยขี้นกกระเวก ผ้าสีม่วง ผ้าปัก ผ้าลินินเนื้อดี หินปะการัง และทับทิมมาแลกกับสินค้าของเจ้า ชาวยูดาห์และชาวอิสราเอลค้าขายกับเจ้า นำข้าวสาลีจากเมืองมินิต ขนม น้ำผึ้ง น้ำมัน และขี้ผึ้งมาแลกกับสินค้าของเจ้า ชาวดามัสกัสนำเหล้าองุ่นจากเมืองเฮลโบน และขนแกะจากเมืองสาหามาค้าขายกับเจ้า พระเจ้ามีผลผลิตและสินค้าหลากชนิด ชาวดานและชาวกรีกจากเมืองอูซาวซื้อขายกับเจ้า เขานำเหล็กหล่อ อบเชย และเครื่องเทศมาแลกกับสินค้าของเจ้า ชาวเดดาน ค้าขายผ้ารองอานม้ากับเจ้า ชาวอาระเบียและเจ้านายทั้งปวงแห่งเคดาเป็นลูกค้าของเจ้า พวกเขานำลูกแกะ แกะผู้และแพะ มาแลกเปลี่ยนสินค้าของเจ้า พ่อค้าแห่งเชบาและราอามาค้าขายกับเจ้า เขานำเครื่องเทศชั้นเยี่ยมทุกชนิด และอัญมณีกับทองคำมาแลกสินค้าของเจ้า ชาวฮาราน ชาวคาเน ชาวเอเดน พ่อค้าเชบา ชาวอัชชู และชาวคิวมาต ค้าขายกับเจ้า พวกเขานำเสื้อผ้าสวยงาม ผ้าสีน้ำเงิน ผ้าปัก พรมหลากสีทำด้วยเกลียวเชือกมัดอย่างแน่นหนา มาค้าขายในตลาดของเจ้า บรรดาเรือแห่งทารชิต เป็นพาหนะบรรทุกสินค้าของเจ้า เจ้ามีสินค้าเก็บไว้เต็มคลังของเจ้าที่ใจกลางทะเล พลกรรเชียงพาเจ้าออกไปกลางทะเลใหญ่ แต่ลมตะวันออกจะซัดเจ้าให้อับปางที่ใจกลางทะเล ทรัพย์สมบัติ สินค้า ผลผลิต นักเดินเรือ กลาสี ช่างประจำเรือ นายวานิช ทหารทั้งปวงของเจ้า ตลอดจนทุกคนที่อยู่ในเรือจะจมดิ่งลงสู่ใจกลางทะเล ในวันที่เรือของเจ้าอับปาง ชายฝั่งทะเลจะสั่นสะท้าน เมื่อลูกเรือของเจ้าส่งเสียงร้อง บรรดาผู้ถือกรรเชียงจะสละเรือ นักเดินเรือและลูกเรือทั้งหลายจะยืนอยู่ที่ชายฝั่ง พวกเขาจะส่งเสียงร่ำไห้ ขมขื่นอาลัยเจ้า พวกเขาจะโปรยฝุ่นใส่ศีรษะ และเกลือกกลิ้งในกองขี้เถ้า พวกเขาจะโกนผมไว้ทุกข์ให้เจ้า และสวมเสื้อผ้ากระสอบ พวกเขาจะร่ำไห้ให้เจ้า ด้วยความทุกข์ทรมานในวิญญาณ และคร่ำครวญด้วยความขมขื่น ขณะร่ำไห้และคร่ำครวญเรื่องเจ้า พวกเขา จะคร่ำครวญเกี่ยวกับเจ้าว่า มีใครหรือที่เคยถูกทำลายราบคาบเหมือนไทระ ที่นิ่งเงียบอยู่ก้นทะเล เมื่อเจ้านำสินค้าออกสู่ทะเล เจ้าทำให้ชนหลายชาติพอใจ เจ้าทำให้บรรดากษัตริย์ของโลกร่ำรวย ด้วยทรัพย์สินมั่งคั่ง และสินค้าของเจ้า บัดนี้เจ้าเหมือนเรือที่แตก อยู่ในทะเลลึก สินค้าและลูกเรือทั้งปวงของเจ้า จมลงไปพร้อมกับเจ้า ชาวดินแดนชายฝั่งทะเลตกตะลึง ในชะตากรรมอันเลวร้ายของเจ้า กษัตริย์ทั้งหลายของพวกเขา สั่นสะท้านด้วยความสยดสยอง ใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความหวาดกลัว พ่อค้าวานิชของชนชาติต่างๆรู้สึกว่า เรื่องของเจ้านั้นเหลือเชื่อ เจ้ามาถึงจุดจบอันน่าสยดสยอง และไม่มีเจ้าอีกต่อไป พระธรรมเอเสเคียลบทที่ ยี่สิบแปด พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงกล่าวแก่ผู้ปกครองเมืองไทระว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า ด้วยความหยิ่งผยองในจิตใจ เจ้ากล่าวว่า ข้าคือเทพเจ้า ข้านั่งเหนือบัลลังก์ของเทพเจ้า ที่ใจกลางห้วงสมุทร แต่เจ้าเป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่เทพเจ้า แม้เจ้าจะคิดว่าตนเองเฉลียวฉลาดเสมอเทพเจ้า เจ้าฉลาดกว่าดาเนียลหรือ ไม่มีความลับใดซ่อนเร้นจากเจ้าหรือ โดยสติปัญญาและความเข้าใจ เจ้าหาทรัพย์สมบัติมาให้ตนเอง และสะสมเงินทองไว้ในคลังของเจ้า โดยความช่ำชองในการค้าขาย เจ้าทำให้ทรัพย์สมบัติของตนทวีขึ้น และเนื่องจากความมั่งคั่งของเจ้า จิตใจของเจ้าก็ยิ่งพยองขึ้น ฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เนื่องจากเจ้าคิดว่าตัวเองฉลาด มีสติปัญญาเสมอเทพเจ้า เรากำลังจะนำคนต่างชาติมาสู้รบกับเจ้า เป็นประชาชาติที่อำมหิตที่สุด พวกเขาจะชักดาบห้ำหั่นความงามและสติปัญญาของเจ้า และทำลายความโอ่อ่าตระการตาของเจ้า คนเหล่านั้นจะผลักเจ้าลงสู่เหวลึก และเจ้าจะถูกฆ่าอย่างโหดเหี้ยม ที่ใจกลางห้วงสมุทร ถึงตอนนั้นเจ้าจะพูดไหมว่า ข้าคือเทพเจ้าต่อหน้าบรรดาผู้สังหารเจ้า เจ้าจะเป็นเพียงมนุษย์ไม่ใช่เทพเจ้า ในเงื้อมือของผู้ที่ปลิดชีวิตเจ้า เจ้าจะตายอย่างคนที่ไม่ได้เข้าสุนัต โดยน้ำมือของชาวต่างชาติ เราได้ลั่นวาจาไว้ พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงคร่ำครวญเกี่ยวกับกษัตริย์ไทระ และกล่าวแก่เขาว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เจ้าเป็นแบบฉบับของความสมบูรณ์ เปี่ยมด้วยสติปัญญาและความงามเพียบพร้อม เจ้าอยู่ในเอเดน ในอุทยานของพระเจ้า มีอัญมณีล้ำค่าประดับประดา ได้แก่ ทับทิม บุษราคัม มรกต เพชร เพทาย โกเมน มณีโชติ ไพฑูรย์ และเบริล ทั้งเรือนและหนามเตยทำด้วยทองคำ สิ่งเหล่านี้จัดเตรียมไว้พร้อมสรรพในวันที่สร้างเจ้าขึ้นมา เจ้าได้รับการเจิมตั้งให้เป็นเครูบผู้พิทักษ์ เพราะเราได้กำหนดเจ้าไว้เช่นนั้น เจ้าอยู่บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า และดำเนินอยู่ท่ามกลางอัญมณีอันส่องประกายโชติช่วงดุจไฟ ตั้งแต่วันที่เจ้าถูกสร้างขึ้น ความประพฤติของเจ้าก็ปราศจากที่ติ จนกระทั่งพบความชั่วร้ายในตัวเจ้า การทำมาค้าขึ้น ทำให้เจ้าเต็มไปด้วยความอำมหิต และเจ้าได้ทำบาป ฉะนั้น เราจึงขับไล่เจ้าไปจากภูเขาของพระเจ้าด้วยความอดสู เครูบผู้พิทักษ์เอ๋ย เราจึงไล่เจ้าไป จากท่ามกลางอัญมณีอันส่องประกายโชติช่วงดุจไฟ จิตใจของเจ้ายิ่งพยองเพราะความงามของเจ้า และเจ้าได้ทำให้สติปัญญาของตนเสื่อมทรามไป เพราะความโอ่อ่าตระการของตน ฉะนั้น เราจึงเหวี่ยงเจ้าลงบนแผ่นดินโลก ทำให้กษัตริย์ทั้งหลายตกตะลึง เจ้าได้ทำให้สถานนมัสการทั้งหลายของเจ้าตกต่ำ เพราะบาปหนาและการค้าอันทุจริตของเจ้า ฉะนั้น เราจึงบันดาลไฟออกมาจากเจ้า เผาผลาญเจ้า และทำให้เจ้าเหลือแต่เถ้าถ่าน กองอยู่ที่พื้นต่อหน้าคนพบเห็น มวลประชาชาติที่รู้จักเจ้า ก็ตกตะลึงเพราะเจ้า เจ้ามาถึงจุดจบอันน่าสยดสยอง และไม่มีเจ้าอีกต่อไป พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงประณามไซดอน กล่าวพยากรณ์แก่เมืองนั้นว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า ไซดอนเอ๋ย เราเป็นศัตรูกับเจ้า และเรา จะได้รับเกียรติสิริจากสิ่งที่เราจะทำกับเจ้า เจ้าจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์ เมื่อเราลงอาญาเจ้า และสำแดงความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของเราแก่เจ้า เราจะส่งภัยพิบัติมาเหนือเจ้า และทำให้เลือดหลั่งนองตามถนนหนทาง ผู้ที่ถูกสังหารจะล้มตายในเจ้า ด้วยดาบซึ่งฟาดฟันอยู่รอบด้าน เมื่อนั้นเจ้าจะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์ ประชากรอิสราเอลไม่ต้องพบกับเพื่อนบ้านที่ชั่วร้าย ซึ่งเป็นหนามทิ่มแทงให้เจ็บปวดอีกต่อไป เมื่อนั้น พวกเขาจะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เมื่อเรารวบรวมชนชาติอิสราเอลออกมาจากชาติต่างๆ ที่เขาถูกทำให้กระจัดกระจายไปนั้น เราจะสำแดงความบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของเราผ่านพวกเขาต่อหน้าชนชาติทั้งหลาย จากนั้น พวกเขาจะอาศัยอยู่ในดินแดนของตน ซึ่งเรามอบให้ยาโคบผู้รับใช้ของเรา พวกเขาจะอาศัยอยู่ที่นั่นอย่างปลอดภัย จะสร้างบ้านเรือน ทำสวนองุ่น จะอาศัยอยู่อย่างสงบสุข เมื่อเราลงทัณฑ์บรรดาประเทศเพื่อนบ้านผู้ประทุษร้ายเขา เมื่อนั้น พวกเขาจะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขา พระธรรมเอเสเคียลบทที่ ยี่สิบเก้า ในวันที่สิบสองเดือนที่สิบปีที่สิบ พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย จงหันหน้าไปทางฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ และพยากรณ์กล่าวโทษเขาและอียิปต์ทั้งปวงว่า พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์ เราเป็นศัตรูกับเจ้า เจ้าผู้เป็นสัตว์ร้ายมหึมาซึ่งกบดานอยู่ในสายน้ำของเจ้า เจ้ากล่าวว่า แม่น้ำไนล์เป็นของข้า ข้าสร้างมันขึ้นมาเพื่อตัวข้าเอง แต่เราจะเอาเบ็ดเกี่ยวขากรรไกรของเจ้า และทำให้ปลาในลำน้ำของเจ้า ติดกับเกล็ดของเจ้า เราจะดึงเจ้าขึ้นจากสายน้ำ พร้อมกับปลาทั้งปวงซึ่งติดอยู่ที่เกล็ดของเจ้า เราจะทิ้งเจ้าไว้ในถิ่นกันดาร ทั้งตัวเจ้าและปลาทั้งปวงจากลำน้ำของเจ้า เจ้าจะตกอยู่กลางทุ่ง ไม่มีใครหอบหรือเก็บเจ้าขึ้นมา เราจะยกเจ้าให้เป็นอาหารของสัตว์บกและนกในอากาศ เมื่อนั้นทุกคนที่อยู่ในอียิปต์จะรู้ว่า เราคือพระยาเวห์ เจ้าเป็นไม้อ้อสำหรับพงศ์พันธุ์อิสราเอล เมื่อเขาฉวยเจ้าไว้ในมือ เจ้าก็ปลิแตกและบาดไหล่ของเขา เมื่อเขาพิงเจ้า เจ้าก็หักและทำให้หลังของเขาเคล็ด ฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เราจะนำดาบมาห้ำหั่นเจ้า และฆ่าผู้คนและสัตว์ของเจ้า อียิปต์จะกลายเป็นแดนร้าง เมื่อนั้นพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์ เนื่องจากเจ้ากล่าวว่า แม่น้ำไนล์เป็นของข้า ข้าสร้างมันขึ้นมา ฉะนั้นเราจึงเป็นศัตรูกับเจ้า และกับสายน้ำต่างๆของเจ้า เราจะทำให้ดินแดนอียิปต์กลายเป็นซากปรักหักพัง และถูกทิ้งร้าง ตั้งแต่มิกดลจนถึงอัสวาน ไปจดพรมแดนของคูช จะไม่มีรอยเท้าทั้งของคนและของสัตว์เหยียบผ่าน จะไม่มีใครอาศัยที่นั่นตลอด สี่สิบ ปี เราจะทำให้อียิปต์เริดร้างท่ามกลางดินแดนต่างๆ ซึ่งถูกทำลาย และเมืองต่างๆของอียิปต์จะถูกทิ้งร้างอยู่ท่ามกลางนครที่เป็นซากปรักหักพังตลอด สี่สิบ ปี เราจะทำให้ชาวอียิปต์กระจัดกระจายไปตามชนชาติต่างๆ และไปยังนานาประเทศ ถึงอย่างนั้น พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เมื่อครบ สี่สิบ ปี เราจะรวบรวมชาวอียิปต์กลับมาจากชาติต่างๆ ที่พวกเขาถูกทำให้กระจัดกระจายไปนั้น เราจะนำพวกเขากลับมาจากการเป็นเชลยสู่ดินแดนอียิปต์ตอนบน อันเป็นดินแดนของบรรพบุรุษของพวกเขา พวกเขาจะเป็นอาณาจักรต่ำต้อยในที่แห่งนั้น จะต่ำต้อยที่สุด และจะไม่มีวันเผยอตัวขึ้นเหนือชนชาติอื่นๆได้อีกเลย เราจะทำให้อียิปต์อ่อนแอ จนไม่ได้ขึ้นปกครองชนชาติต่างๆอีกเลย อียิปต์จะไม่ได้เป็นแหล่งพักพิงให้ชนชาติอิสราเอลอีกต่อไป แต่จะเป็นเครื่องเตือนใจพวกเขาให้สำนึกถึงบาปที่ได้หันไปพึ่งพาอียิปต์ เมื่อนั้นพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต ในวันที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งปีที่ยี่สิบเจ็ด พระดำรัสขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาถึงข้าพเจ้าว่า บุตรมนุษย์เอ๋ย กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน ยกทัพมาสู้รบขับเคี่ยวกับไทระอย่างหนัก ทุกศีรษะถูกเสียดสีจนล้านเลี่ยน และทุกไหล่ถลอก ถึงอย่างนั้นเขากับกองทัพก็ไม่ได้อะไรจากการรบกับไทระ ฉะนั้นพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตตรัสดังนี้ว่า เราจะมอบอียิปต์แก่กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์แห่งบาบิโลน และเขาจะริบทรัพย์สมบัติไป เขาจะปล้นชิงข้าวของในแดนนั้นไปเป็นค่าจ้างให้กองทัพของเขา เรายกอียิปต์ให้เป็นรางวัลจากการบากบั่นลงแรงของเขา เพราะเขากับกองทัพกระทำการเพื่อเรา พระยาเวห์องค์เจ้าชีวิตประกาศดังนั้น ในวันนั้นเราจะทำให้มีเขาสัตว์เขาหนึ่ง งอกขึ้นมาเพื่อพงพันธุ์อิสราเอล และเราจะเปิดปากของเจ้าท่ามกลางพวกเขา เมื่อนั้นพวกเขาจะรู้ว่าเราคือพระยาเวห์
พระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่สามในทำนองเดียวกัน ภรรยาทั้งหลายจงยอมเชื่อฟังสามีของตน เพื่อว่าแม้สามีบางคนไม่เชื่อพระวจนะของพระเจ้า แต่ความประพฤติของภรรยาก็อาจชนะใจเขา ทำให้เขาหันกลับมาเชื่อโดยไม่ต้องเอ่ยปาก เมื่อเขาเห็นความบริสุทธิ์และความยำเกรงพระเจ้าในชีวิตของท่าน ความงามของท่านไม่ควรมาจากการตกแต่งภายนอก เช่น ถักผม สวมเครื่องทองและเสื้อผ้าสวยงาม แต่ให้ออกมาจากตัวตนภายใน คือความงามอันไม่รู้จางหายของจิตใจที่อ่อนโยน และสงบเยือกเย็น ซึ่งจิตใจเช่นนี้ทรงคุณค่ายิ่งนักในสายพระเนตรพระเจ้า เพราะนี่เป็นแนวทางที่สตรีผู้บริสุทธิ์ในอดีต ซึ่งหวังใจในพระเจ้า เคยทำให้ตนเองงดงาม พวกนางยอมเชื่อฟังสามีของตน เหมือนนางซาราผู้เชื่อฟังอับราฮัม และเรียกเขาว่านาย ถ้าท่านทำสิ่งที่ถูกต้องและไม่หวาดหวั่นสิ่งร้ายอันใด ท่านทั้งหลายก็เป็นลูกหลานของนางซารา ในทำนองเดียวกัน สามีทั้งหลายจงอยู่กับภรรยาด้วยความเห็นอกเห็นใจ จงให้เกียรติภรรยาในฐานะเป็นผู้ที่อ่อนแอกว่า และในฐานะทายาทผู้รับชีวิต ซึ่งเป็นของประทานอันทรงพระคุณจากพระเจ้าร่วมกับท่าน เพื่อจะไม่มีสิ่งใดขัดขวางคำอธิษฐานของท่านทั้งสอง สุดท้ายนี้ ท่านทั้งปวงจงเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จงเห็นอกเห็นใจกัน จงรักกันฉันพี่น้อง จงมีใจอ่อนโยนและถ่อมสุภาพ อย่าทำชั่วตอบแทนการชั่ว อย่าด่าว่าผู้ที่ด่าว่าท่าน แต่จงให้พรเขาแทน เพราะพระเจ้าได้ทรงเรียกท่านให้ทำเช่นนี้ เพื่อท่านจะได้รับพระพรเป็นมรดก เพราะผู้ใดรักชีวิตและปรารถนาจะเห็นวันคืนอันผาสุก ต้องรักษาลิ้นให้พ้นจากความชั่ว รักษาริมฝีปากให้พ้นจากคำพูดหลอกลวง เขาต้องหันจากความชั่วร้ายและทำความดี เขาต้องใฝ่หาสันติภาพและมุ่งมั่นเพื่อให้ได้มา เพราะพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า เฝ้าดูคนชอบธรรม และพระกรรณของพระองค์ฟังคำอธิษฐานของพวกเขา แต่พระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าหันเข้าต่อต้านคนทำชั่ว ถ้าท่านมุ่งมั่นทำดี ใครจะมาทำร้ายท่าน แต่ถึงแม้ท่านต้องทนทุกข์ ทั้งๆ ทที่ทำสิ่งที่ถูกต้อง ท่านก็ได้รับพระพร อย่ากลัวสิ่งที่พวกเขากลัว อย่าตกใจกลัวเลย แต่ในใจของท่านจงเทิดทูนพระคริสต์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า จงเตรียมพร้อมเสมอที่จะตอบทุกคนซึ่งถามถึงเหตุผลที่ท่านมีความหวังใจเช่นนี้ แต่จงตอบอย่างสุภาพ อ่อนโยน และให้เกียรติ จงรักษาจิตสำนึกให้บริสุทธิ์ เพื่อผู้ที่กล่าวร้ายความประพฤติดีของท่านในพระคริสต์จะได้ละอายใจที่มาใส่ร้ายท่าน เพราะหากเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าให้ท่านทนทุกข์เนื่องจากการทำดี ก็ดีกว่าทนทุกข์เนื่องจากทำชั่ว เพราะพระคริสต์สิ้นพระชนเพื่อลบล้างบาปเพียงครั้งเดียวเป็นพอ คือคนชอบธรรมตายเพื่อคนอธรรม เพื่อนำเราทั้งหลายไปถึงพระเจ้า พระองค์ทรงถูกประหารทางกาย แต่พระองค์ทรงเป็นขึ้นในพระวิญญาณ ในสภาวะนั้น พระองค์ยังได้เสด็จไปประกาศแก่วิญญาณทั้งหลายที่ถูกจองจำอยู่ด้วย วิญญาณซึ่งในอดีตไม่เชื่อฟัง เมื่อครั้งพระเจ้าทรงอดทนรอคอยในสมัยของโนอาห์ ขณะที่เขาต่อเรือ ในเรือนี้มีคนเพียงไม่กี่คน คือแปดคนเท่านั้น ที่พระเจ้าทรงใช้น้ำช่วยพวกเขาให้รอดชีวิต น้ำนี้เล็งถึงบัพติศมา ซึ่งบัดนี้ช่วยท่านทั้งหลายให้รอดเช่นกัน บัพติศมาไม่ใช่เป็นการขจัดสิ่งสกปรกออกจากร่างกาย แต่เป็นการปฏิญาณต่อพระเจ้าว่าจะรักษาจิตสำนึกที่ดี บัพติศมาช่วยท่านให้รอดโดยการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ ผู้ได้เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และบัดนี้ประทับที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า โดยมีเหล่าทูตสวรรค์ ผู้ทรงอำนาจ และผู้ทรงเดชานุภาพ อยู่ใต้อำนาจของพระองค์